นี่หลุมที่หนึ่ง หลุมที่สอง จะครบ15 วันวันที่27แต่หลุมนี้นี่มีความลึก100 เมตรสามารถฝังคณะรัฐมนตรี28 คนได้หมดเลยครับพี่น้องเขาพระวิหาร เมื่อวานนี้ออกข่าวมาเป็นวันนี้แล้วปปช.จี้ให้28รัฐมนตรี ส่งคำชี้แจงหรือมาให้การโดยด่วนก่อนจะสีขาดในวันที่27 พฤศจิกายนนี้ จุดตายจุดที่สองจุดตายจุดที่สอง จุดตายจุดที่สาม คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และกรรมาธิการของวุฒิสภา3ชุดระบุสมชายคือฆาตกรฆ่าประชาชนฆ่าประชาชน ไอ้นี่เสียหายมากเสื่อมเสียทั้งโลกเลยไปทางไหนเขาเรียกไอ้ฆาตกรเลือดเย็นไอ้ฆาตกร ไอ้นี่หลุมนี่ลึกมากลึกจนวัดไม่ได้แต่ถ้าวัดไปจนถึงท้ายสุดเนี่ยเป็นเทวทัตนอนรออยู่ครับพี่น้อง3 จุดจบของสมชายวงศ์สวัสดิ์และคณะของเขาเนี่ยเป็นโศกนาฏกรรมที่สำคัญมากแล้ววันเวลาใกล้มาถึงแล้ว3หลุมนี้ แล้วอีกหลุมหนึ่ง มีความกว้างประมาณ1 กิโลเมตร ลึกอีกประมาณ1 กิโลเมตรเอาไว้ ฝัง กรรมการบริหารพรรค3การเมืองที่จะถูกเพิกถอนสิทธิ์คนละ5 ปีครับพี่น้อง นักศึกษามหาวิทยาลัยราชดำเนินเวลากลับบ้านให้ท่องจำเลย กลับไปบ้าน แม่ยกพันธมิตรไปถึงเคาะประตูสามี วันนี้ไม่พูดเรื่องเชนไม่พูด เอาแม่ทำไมใจดีแท้ไม่พูดเรื่องเชนมันเชนตั้งนานแล้ว เชนตั้งนานแล้ว สี่หลุมสี่หลุมสี่หลุม แม่หมายความว่าไงสี่หลุมสี่หลุมเนี่ยสี่หลุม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  แล้วก็อธิบายเลยหลุมที่หนึ่ง CS Login 4ถือหุ้นในบริษัทคู่สัมปทานกับรัฐเรื่องอินเทอร์เน็ตและโทรคมนาคมเป็นรายการชิมไปบ่นไปแดกไปภาคสองครับพี่น้อง อันนี้หลุมที่หนึ่ง หลุมที่สองเนี่ย เป็นหลุมที่จะต้องตายหมู่ตายยกคณะเลย28 ศพครับพี่น้อง วันพรุ่งนี้จะเอาจดหมายสารภาพของสุวิทย์คุณกิตติมาอ่านให้ฟัง สุวิทย์คุณกิตติ เขาประชุมเรื่องเขาพระวิหารเขาเขียนจดหมายอย่างยาวเลยหนาประมาณ4 หน้าบอกว่าเขาได้เตือนครม.แล้วว่าอย่าเอาแถลงการอันนี้จะนำไปสู่การเสียดินแดนเขาเตือนแล้วเพราะฉะนั้นสุวิทย์พยายามจะเอาตัวรอดในขณะที่28 คนโดนเรียบร้อยเลยครับพี่น้องรัฐคณะรัฐมนตรีขายชาติชุดนั้น แล้วมันมีไอ้ขายชาติคนหนึ่ง มาเปิดตัวหนังสือ ผมไม่ขายชาติใช่ไหมครับพี่น้อง มันมาเปิดตัวหนังสือ เวลามันโชว์หนังสือเนี่ยมันจะโชว์ทางนี้เขาถามว่าเอาถ้าท่านทำไมโชว์ทางนี้ล่ะท่านไม่เห็นเหลือตาผมมองไปทางโน้นอ่ะ โชว์หนังสือทางนี้ ผมไม่ได้ขายชาติ แต่ปปช.เขาวินิจฉัยแล้วว่า มีมูลให้ชี้แจงภายใน15 วันวันนั้นพี่น้องจำได้ไหมผมมากระโดดตรงนี้พี่น้องจำได้ไหม โอ้ยกระโดดกันจังพอไปถึงบ้านเอ๊ะมันยังนี่วะ ยังแต่ว่ามันเลยครึ่งหนึ่งไปแล้ว พี่น้องครับสี่หลุมนี้คือ เรื่องอันตรายมากสำหรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันมี ไม่ถึงเป็นหลุมหรอกเป็นถนนขรุขระในวันที่24นี้ เขาจะเอา ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเข้าสภา จึงขอเรียกร้องพี่น้องประชาชนต่างประเทศ วันนี้เราเป่านกหวีดแห่งจิตสำนึกพร้อมกันแล้วว่าวันที่24 พฤศจิกายนนี้ เราจะต้องไปไหนพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง สภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมครับพี่น้อง ใครจะไปให้ส่งเสียงใครไม่ไปให้ก้มหน้าลง โอ้พี่น้องอยากไปกันเต็มที่เลย รัฐสภา คราวที่แล้วเนี่ยแกนนำรุ่นสองไป รัฐสภาใช่ไหม คราวนี้ถึงคราวแกนนำรุ่นหนึ่งต้องไปแล้วครับพี่น้อง แกนนำรุ่นหนึ่งต้องไปแล้ว ต้องไปกันแล้วแล้วให้แกนนำรุ่นสองมารักษาทำเนียบใช่ไหมครับพี่น้อง เปลี่ยนกันไง ผัดเวรกัน พี่น้องเห็นด้วยไหมแกนนำรุ่นผมต้องไปกันเอาละเมื่อพี่น้องลงมติให้ผมไปรัฐสภาผมจะไปอยู่ในรัฐสภาแต่เช้าเลยไปอยู่ข้างในนะ เอาผมมาอยู่ข้างในดีผมจะได้ถ่ายภาพไอ้พวกนักข่าวที่มันบอกว่าฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยไงถ่ายรูปมันไง แล้วผมจะบอกไอ้สสคนไหนฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยผมจะได้ถ่ายรูปมาหมดแล้วผมจะได้ถ่ายรูปตำรวจฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยไงผมจะได้บอก ตอนนี้เราเตรียมอาวุธไว้เรียบร้อยเป็นวิถีโค้งทำด้วยดินเหนียวครับพี่น้อง ลูกกลมๆอ่ะวิถีโค้งกัน ทำด้วยดินเหนียวพี่น้องครับ24 พฤศจิกายนถ้าท่านประธานชัยชิดชอบ ไม่ดันทุลังเข้าไปนี่เขาจะเจอมวลชน พี่พิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันไพศาลไปที่นั่นใช่ไหมครับพี่น้อง เขาเอาร่างรัฐธรรมนูญฉบับไหนเข้าสภาพี่น้องไหมรู้ไหม ฉบับที่ลืมบทบัญญัติเรื่ององคมนตรีหน้าตาเฉยเลยลืมองคมนตรี ผมไม่อยากไปปรักปรำเขาว่าไม่มีเรื่ององคมนตรีนะแต่เขาลืมจริงๆเลยไม่รู้จงใจลืมแกล้งลืมหรือเสือกลืมยังไม่รู้เลย นะ ไม่มี เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในวันที่24เนี่ย พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ย เขาเฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเป่านกหวีดแต่เราเลิกเป่าแล้วนกหวีดเพราะว่าเป่าแล้วเนี่ยเราไปหลายแห่งเกินไปจนบอกว่าอาจารย์สมเกียรติถอยทัพจาก NBT มากระทรวงการคลังพอมากระทรวงการคลังอาจารย์สมเกียรติถอยทัพมาอยู่ทำเนียบพอถอยทัพจากทำเนียบอาจารย์สมเกียรติไปนอนไปว่า มันไปมากเกินไป ไปมากเกินไปผมจึงจะบอกพี่น้องว่า หลุมที่1หลุมที่2หลุมที่3หลุมที่4แล้ว ถนนขรุขระหลุมที่5คือการยุบพรรค แล้วสงคราม ที่จะต้องประจันบานกันวันที่24นี้คือ จุดมุ่งหมายแรกข้อเดียวของเรา25 พฤษภาคมจำได้ไหมครับคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือการทำดำรงความมุ่งหมายเดิมที่มหาจำลองย้ำแล้วย้ำอีกทุกวันแล้ววันนี้มันได้มาถึงแล้วในวันที่24 พฤศจิกายนทำไมเขาจึงต้องเอาวันนี้รู้ไหมพี่น้อง เพราะเขารู้แล้วว่าวันยุบพรรคเป็นวันไหน พี่น้องรู้ไหมว่าไอ้สามเกลอเนี่ย มันออกอาการแล้วมันหลงพูดเลยว่าวันยุบพรรคของเรามันพูดเองนะ คือวันที่15 ธันวาคมมันพูดเองนะผมไม่ได้พูด กลางเดือนธันวาคมมันรู้ชะตากรรมของตนเองแล้วว่ามันจะถูกยุบพรรคทีนี้ยุบพรรคมันไม่กลัวหรอกเพราะว่าสสสัดส่วนเนี่ย สมมุติมันได้5คนใช่ไหมที่1ถึง5ถูกเพิกถอนสิทธิ์มันก็เลื่อนที่6ถึง10ขึ้นมาเลื่อนได้ มันก็เป็นเหมือนเดิมอีกแต่มันกลัวอะไรเลยไหม กลัวบรรดาพ่อของมันเนี่ยถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองมันกลัวประเด็นเดียว เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงจะมีสุสานจำนวนมาก เราฝังไปแล้วกี่ศพครับพี่น้อง ไทยรักไทยเราฝังไปแล้วกี่ศพครับ111 ศพใช่ไหม ถ้าจะฝังอีกสัก100 กว่าศพเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม ประเทศไทยจะตายไหม สังคมจะเจริญลงไหม มีแต่แผ่นดินจะต้อง มีแต่ประเทศไทยจะต้องเจริญขึ้นใช่ไหมครับพี่น้อง โปรดอดใจรออีกไม่กี่วัน ขอร้องท่านทั้งหลายอย่าป่วยอย่าเข้าห้อง ICU เด็ดขาดรอฟังกันได้รับชัยชนะ หากขอได้ขอพี่น้องอย่าเสียชีวิตในช่วง2 เดือนนี้นะครับพี่น้อง รอเฉลิมฉลองชัยชนะของประชาชนพร้อมกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับขอบพระคุณมาก